วันนี้เพื่อนๆอย่าลืมมาชมน้องมุกกันเยอะๆนะคะ แล้วก็พูดถึงน้องมุกใน EP นี้รวมถึงน้องมุกในสัปดาห์หน้านะจ๊ะแม่ๆโอ้ยไม่อยากให้จบเลยอะจะจบแล้วค่ะทุกคน The White Lotus ของเรานะคะ นี่คือโฉมหน้าของน้องมุกใน EP ต่อไป ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะคะเนี่ยโดย EP นี้นะคะน้องลิซ่าก็ยังคงเล่นได้เป็นธรรมชาติที่สุดเลยจังหวะที่เดินสนทนากับพี่เทมเมธีนะ ก็คือแบบเป็นธรรมชาติมากๆเรียกได้ว่าในฐานะนักแสดงสาว 100 ส่วน 100 ไปเลยจังหวะซ้อนมอไซค์ค่ะหวานกรุบนะจ๊ะเพราะว่าทั้งสองก็จะไปเดทกันนั่นเอง แล้วก็การเดทครั้งนี้นะคะ เริ่มนี้ก็กร่อยละแม่ แต่ว่าน้องมุกก็พูดถูกนะคะ ว่าถ้าอยากเติบโตอยากมีหน้าที่การงานที่ดี มันก็ต้องกล้ากว่านี้ใช่ไหมแค่เริ่มเดทก็กร่อยละเพราะว่าพี่ไก่ต๊อกคนเดียวเลยค่ะ แล้วแบบนี้เมื่อไรน้องมุกจะรับรักล่ะคะเนี่ย
มุกก็อุตส่าห์คิดว่า พี่อยากจะโต
และก็พี่เทมของเรานะคะ ก็คิดได้แล้วล่ะว่าใครเอาโจรเข้าไปนะใครที่เป็นไส้ศึกนะคะ คือก็มีการเดาๆหลายคนเลยนะคะ บางคนก็บอกว่าหรือว่าจะเป็นแก๊งของวาเลนตินล่ะ เรียกได้ว่า EP หน้านะคะ ก็เข้มข้นมากๆเลย อันนี้แอดก็ไม่รู้นะว่าน้องมุกเป็นคนดีหรือเปล่าเพื่อนๆ แต่ว่ามันจะมีช็อตหนึ่งนะคะ ที่น้องมุกรำแล้วก็กำไรที่น้องมุกรำอะค่ะ มันคือเป็นสร้อยที่โดนปล้นในวันนั้นนะทุกคนโอ้ my god สร้อยข้อมือนะคะน้องมุกต้องเป็นคนดีใช่ไหมแม่อันนี้ไม่รู้จริงๆค่ะ แต่ว่าโอ้โห EP ต่อไปชวนติดตามมากๆค่ะ คืออันนี้แอบคิดนะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่มุกหรือเปล่านะ แต่ว่ามันแอบคล้ายนะคะ ตรงสร้อยข้อมือนะ โอ้โห ตัวอย่างตอนต่อไปค่ะ ก็คือหลายคนภาวนาขอให้น้องมุกเป็นคนดีเถอะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ ต้องรอติดตามนะคะอ้าวอย่างไรนะคะ เพื่อนๆก็ฝากไปให้กำลังใจน้องมุกในซีรีส์ The White Lotus กันเยอะๆนะคะ stream on Max เท่านั้น